มาถึงข้อที่ สามสิบ กันแล้วนะทุกๆคนนะ อย่าลืมไปฝึกทำกันนะครับ ใครเพิ่งเปิดมาเจอคลิปนี้เป็นข้อแรก อย่าลืมกลับไปทำย้อนหลังด้วยนะ บอยแยก playlist ไว้ให้แล้วนะครับ อ่ะ ไปดูกันฮะ ปึ๊บ ข้อนี้เป็นร้อยละครับ อ่ะ มาดูกันเลย ซีรีส์ติวภาคกอนะครับ ข้อนี้บอกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่นห้าพัน เท่ากับ ยี่สิบ เท่าของ A เปอร์เซ็นต์ของ ห้าพัน จงหาค่า A อ่ะ ทำยังไงดีบอยบอกล่วงหน้าว่ามันคิดได้หลากหลายรูปแบบนะครับ แต่บอยขออนุญาตตีความจากสมการเลยนะทุกคนนะ เหมือนเดิมครับ ตีความตรงนี้เลย ตรงนี้คือเท่ากับ เท่ากับคือเครื่องหมาย เท่ากับทันบอยไหมครับ แต่คนจะงงพี่บอยกวนปะเนี่ย บอยไม่ได้กวนนะ บอยจะตีความโจทย์เป็นสมการครับ เท่ากับคือเครื่องหมาย เท่ากับครับ ส่วนของของคือเครื่องหมาย คูณครับ นี่นะ ของคือคูณ นะครับ ของคือคูณ ของคือคูณ ทันบอยเนาะ และดูนะครับ เดี๋ยวบอยจะอธิบายต่อให้อีกสักเล็กน้อยเผื่อใครไม่คล่อง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เปลี่ยนเป็นส่วนร้อย งั้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สี่สิบ ส่วนร้อย A เปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนเป็น A ส่วนร้อย ทันบอยไหมครับ อ่ะ บอยพูดช้าลงให้ มีบางคนทักมาว่าพี่บอย พี่บอยพูดเร็ว บางครั้งฟังไม่ทัน บอยพูดช้าลงให้ละกัน แต่ว่าบอยบอกล่วงหน้า อาจจะไม่ได้ช้ามากๆอะไรขนาดนั้น เพราะว่ามันเป็นลักษณะนิสัยบอยเนาะ แต่บอยจะพูดย้ำหลายๆครั้ง เพราะฉะนั้นใครฟังไม่ทันลองเปิดฟังทวนซ้ำอีกทีได้ แต่ปกติบอยก็พูดย้ำหลายครั้งอยู่แล้วนะ งั้นมาดูอีกครั้งครับ เราตีความโจทย์เป็นสมการได้เลยครับทุกคน เห็นไหม คำว่าเท่ากับคือเท่ากับ ของคือคูณ เปอร์เซ็นต์เปลี่ยนเป็นส่วนร้อยครับ เปอร์เซ็นต์เปลี่ยนเป็นส่วนร้อยครับ ทันเนาะ ทันเนาะ เสร็จแล้วจบครับ ที่เหลือเรียบร้อยคิดเลขครับ ทันบอยนะ ที่เหลือเรียบร้อยแล้วคิดเลขฮะ ออกมาจะกลายเป็นดังต่อไปนี้ครับ ใครหลายคนอาจจะงงพี่ว่าอะไรมันยุบยับยาวจัง ดูนะ ตรงนี้ลอกเหมือนเดิม ยี่สิบ คูณอยู่ย้ายไปหารเลยเรียกว่าคูณด้วยหนึ่งส่วนยี่สิบ ร้อยหารอยู่ย้ายไปคูณก็เลยเรียกว่าคูณร้อย ห้าพันคูณอยู่ย้ายข้ามฟากไปหารเลยเรียกคูณหนึ่งส่วนห้าพัน A ก็จะเหลือตัวเดียวโดดๆแล้ว ทันบอยไหมครับ ใครไม่ทันฟังอีกครั้งนะครับบอยขออนุญาตลบทั้งหมดนะ จะได้ไม่ตาลาย คือเราทำการย้ายข้างเราต้องการให้ A อยู่คนเดียว ยี่สิบ คูณอยู่ย้ายไปหารแบบนี้ ร้อยหารอยู่ย้ายไปคูณได้ตัวนี้ ห้าพัน คูณอยู่ย้ายไปหารได้หนึ่งส่วนห้าพัน ทันบอยไหมครับ ทันนะ หลายคนทักมาถามด้วยพี่ว่าทำไมจาก ห้าพัน เป็นหนึ่งส่วนห้าพัน อันนึกภาพตามบอยนะครับ เราเอา ห้าพัน ไปหารเนี่ยนะครับ บางคนจะเขียนแบบนี้ สี่สิบส่วนร้อย แล้วหารด้วย ห้าพัน ก็คือเขียนข้างล่างแบบนี้เลยถูกไหม การเขียนข้างล่างหารด้วย ห้าพัน เนี่ยนะครับ ภาษาเลขเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่า หนึ่งส่วนห้าพัน ทันบอยไหมครับ คำว่าหารด้วย ห้าพัน เนี่ยนะ ภาษาคณิตศาสตร์เขาเรียกว่าคูณ หนึ่งส่วนห้าพัน เพราะเวลาเราทำหารเราเปลี่ยนหารเป็นคูณและกลับเศษส่วนจำได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นบอยก็เลยเขียนเต็มเวอร์ชันไว้แบบนี้ พอได้ตามนี้ปั๊บจบแล้วทุกๆคนที่เหลือตัดเลขครับ ศูนย์ตัดศูนย์ครับ ทันบอยไหมครับ หนึ่งร้อยตัดหนึ่งร้อยได้หนึ่ง สี่สิบกับยี่สิบตัดกันครับ ยี่สิบ หนึ่ง ยี่สิบ ยี่สิบ สอง สี่สิบ และก็นี่ครับ ห้าพัน ตัดกับ สามหมื่นห้าพัน ครับ ตัดด้วยแม่ ห้าพัน ครับ สูตรคูณแม่ ห้าพัน ท่องได้ไหมฮะ แต่คนช็อกทำไมตัดด้วยแม่ ห้าพัน พี่บอย ห้าพัน ตัดได้เจ็ดครั้ง จริงๆทุกคนค่อยๆไปตัดด้วยศูนย์กับตัดด้วยห้าเอานะ ทันบ่อยไหมอ่ะถ้าช้าๆนะมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด สามสิบห้า ทันบ่อยไหมครับ แต่ว่าบอยขี้เกียจเขียนครับ มันเยอะฮะ บอยขออนุญาตตัดด้วย ห้าพัน เลยครับ ได้เจ็ด ทันเนาะ ทันเนาะ จบครับ เราก็เลยได้คำตอบว่า คำตอบคือ สองคูณเจ็ดคูณหนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่ง ก็คูณใครได้คนนั้นหมด สองคูณเจ็ดเป็น สิบสี่ นะครับ อ้าว บอยก็ทำสไลด์ผิดสิครับ ตรงนี้ใครเขียนเจ็ดหลัก สิบสี่ สิครับ สิบสี่ ตอบ สิบสี่ ครับผม ข้อขอไข่ ทันบอยนะ ไม่ใช่เจ็ดนะ นี่นี่นี่บอยไม่ได้แก้เลขนี้ขออภัยด้วย ตอบ สิบสี่ นะครับ แก้ตรงนี้เลย โอเคเนาะ ขออภัยในความผิดพลาดตรงสไลด์เล็กน้อยด้วย ทันบอยไหมครับ บอยขอย้ำอีกครั้งนะครับ เราสามารถตีความจากโจทย์ตั้งเป็นสมการได้เลยนะ ส่วนใครไม่ถนัดจะไปเทียบหาค่าทางซ้ายก่อนว่าได้เท่าไหร่ แล้วก็ค่อยไปเทียบและเช็ค choice ก็ไม่ว่ากัน ทันเนาะ ทันเนาะ อ่ะ อย่าลืมนะครับ เรียนรู้ด้วยความเข้าใจไปกับคณิตพี่บอยครับ ใครงงอะไรก็ทักมาถามบอยได้นะ ส่วนใครสนใจติวคอร์สเข้าราชการ ไม่ต้องมีพื้นฐานมาก่อน และก็ไม่ต้องจำสูตรเยอะ บอยขอย้ำ ถ้าเราเรียนด้วยความเข้าใจจะไม่ต้องจำสูตรเยอะ เราจะจำเฉพาะเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ ก็อยากสอบถามรายละเอียดคอร์สเพิ่มเติม ทักมาใน inbox หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านขวามือนี้ได้เลยนะครับ ทักใน ไลน์มาก็ได้ แล้วไว้เจอกันในคอร์สครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ไว้ลุยกันข้อถัดไปครับ สู้ๆนะครับทุกคนครับ บ๊ายบายครับ